สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันเช่นเคยนะครับ พบกับทีมงานเสี่ยเษมรถขุดนะครับ ขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับ พาท่านผู้ชมนะครับมาที่ อยู่ที่หน้างานของเรานะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ หน้างานของเราอยู่ที่บ้านท่าลาดนะครับตำบลนาโซ อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธรนะครับ พื้นที่ตรงนี้ อยู่ที่ 7 ไร่นะครับทำการขุด นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับที่เราได้ทำการขุดไปแล้วนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นที่อยู่อาศัยหรือจะเป็นเกาะนะครับ ท่านผู้ชม นะครับ นี่ทางเข้านะครับ ก็จะมีน้ำล้อมรอบหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเดินชมนะครับ นี่เลยนะครับ หน้างานของเรานะครับทำการขุดได้แล้วประมาณ 50% นะครับ นี่นะครับ ส่วนตรงนี้ก็ได้เก็บงาน เรียบร้อยแล้วครับ นี่นะครับ เราก็จะเก็บงานตามไปเลยนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็ยังทำการ ลอกบ่อเก่าอยู่นะครับ ด้านหลังนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นด้านหน้านะครับด้าน นี่ทางเข้านะครับ เราก็จะวนซ้ายมาก่อนนะครับ นี่นะครับ หลังคันของเรานะครับ อยู่ที่ 5-6 เมตรนะครับ ส่วนจุดต่างๆของเกาะนะครับ ก็จะเป็นที่อยู่อาศัยทำ บ้านทำกระท่อมทำอะไรก็ได้นะครับ ส่วนที่โค้งเว้ามาตรงนี้นะครับ ที่ผมได้ทำการออกแบบมานะครับ เพื่อที่จะ ให้สร้างกระต๊อบเล็กๆนะครับ เป็น ไว้นั่งเล่นนะครับ ชมดูปลานะครับ น้ำยังไม่เต็มที่นะครับ ถ้าน้ำเต็มที่ก็ขึ้นมา มิดเบิร์มนี่เลยนะครับ ก็จะสวยงามมากนะครับ ไว้ทำกระต๊อบจิบกาแฟดู ยามเช้าดูปลาใน ร่องน้ำนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมพาเดินชม ให้รอบบริเวณเลยว่า ลักษณะเป็นยังไงนะครับ เป็น เกาะส่วนตัวนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นน้ำล้อมรอบนะครับ ทางเข้าทางเดียวนะครับ ข้างหลังนะครับเป็นบ่อเก่านะครับตอนนี้เรากำลังลอกเลนอยู่นะครับ ก็จะลอกนะครับ จุดพื้นที่ตรงนี้นะครับรู้สึกว่าน้ำจะ ดีมากเลยนะครับท่านผู้ชม น้ำ ไม่ แห้งนะครับเป็น ชั้นดินที่อุ้มน้ำนะครับ เก็บน้ำได้ดีมากนะครับ นี่ เป็นบ่อเก่ากำลังลอกทำการลอกนะครับ สวยงามมากนะครับเกาะตรงกลางนะครับ ถ้าทำเสร็จนี่โอ้เป็นบรรยากาศ เหมือนเกาะ นะครับอยู่กลางเกาะแล้วมีน้ำล้อมรอบนี่เป็นความ สุขมากนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะพาเดินชมไปด้านโน้นนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมไปเลยนะครับก่อนที่เราจะลอกเลนนะครับ แต่ง location ใหม่นะครับ นี่นะครับ เราแต่ง location ให้ใหม่นะครับ แล้วก็ ออกแบบให้นะครับ เกินคาดนะครับที่ เจ้าของได้ คิดออกแบบไว้เองนะครับเพราะว่าเจ้าของก็แค่ให้ขุดสระ2 ลูกแต่ พอดีผม เสนอไอเดียให้นะครับแล้วก็ผมก็จัดการให้เลย นะครับนี่ ถ้าลอกสระเสร็จมีน้ำทั้งหมดจะดูสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ เป็นบ่อที่กว้างนะครับบ่อตรงนี้ประมาณ1 ไร่ นะครับ นี่นะครับจาก ด้านหน้านะครับผมวนซ้ายมาข้างหลังแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ มาถึง บ่อด้านนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อเดิมบ่อเก่านะครับ เราได้สูบบ่อ ด้านนี้นะครับมาเก็บไว้ด้านนี้นะครับเพราะว่า เราทำการขุดทางนี้ก่อนนะครับตอนแรกก็ว่าจะ สูบน้ำทิ้งแต่ เสียดายนะครับน้ำที่มีอยู่แล้วนะครับก็เลย ผมได้ จัดการบริหารน้ำเก็บไว้ให้เหมือนเดิมโดยที่ไม่ต้องเสียน้ำ สูบทิ้ง ไปข้างนอกโดย เสียประโยชน์นะครับเราเล็งเห็น ประโยชน์ของลูกค้าไว้น้ำนะครับกว่าจะเก็บน้ำได้ขนาดนี้นะครับ ปีหน้านะครับน้ำน่าจะเต็มหมดทุกบ่อน่าจะสวยงามมากตรงนี้ก็จะ มีการขุดต่อเชื่อมกันเหมือนกันนะครับตรงนี้นะครับ ก็ เจ้าของท่านนะครับ เน้นเลี้ยงปลานะครับ ไว้ เยอะๆนะครับไว้เป็นธรรมชาติไว้บริโภค นะครับแล้วก็ นะครับทำที่อยู่อาศัยตรงเกาะตรงกลางนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นการปลูก ไม้ป่าไม้ผลอะไรต่างๆนะครับด้านหน้าก็จะเป็น ที่นา ฝั่งที่เราเดินเข้ามานะครับก็จะทำการ ขุดคันล้อมนะครับ พื้นที่นาก็อยู่ที่ประมาณ2ไร่นะครับ2ไร่กว่านะครับขุดคันล้อมไปแล้วก็เหลือประมาณ2ไร่เศษนะครับก็โอเค นะครับ นี่ครับ รถของเราก็ได้ทำการลงขุด ลอก เลนแล้วนะครับ บ่อเก่าก็จะ ยากกว่า บ่อที่ขุดใหม่นะครับ เพราะว่าอาจจะใช้เวลา ในการลอกเลนและสูบน้ำนะครับแต่ว่าถ้าเราขุดใหม่เลยอย่างเช่นด้านโน้นนะครับก็จะขุดได้เลย นะครับ นี่นะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมได้ชมเป็นแนวทางนะครับในการ จะทำหรือออกแบบชอบอยู่แบบไหนนะครับบางคนก็ว่า ทำสิ้นเปลืองบางมันอยู่ที่ความชอบนะครับความสุข ที่ซื้อไม่ได้นะครับต้องสร้างเอาเองอย่างเช่นแบบนี้นะครับ ความสุขถ้าเราไปเที่ยว หรือไปที่อื่นก็ได้แต่ไปเที่ยวกลับมาก็ นะครับ ที่สวยที่งามตรงนั้นก็ไม่มีแล้วถ้าเราสร้างเอาไว้อย่างนี้นะครับเราจะได้ชื่นชม ได้ตลอดนะครับ เป็นความสุขนะครับหาซื้อไม่ได้นะครับต้องสร้างเอาเองเท่านั้นนะครับ บางคนว่าแพงบางคน อันนี้นะครับอยู่ที่ความชอบนะครับอยู่ที่ความชอบ อาจจะชอบไม่เหมือนกัน บางคนก็ชอบซื้อรถบางคนก็ชอบ ใช้รถ 2-3 คันอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ ราคาที่ตรงนี้นะครับไม่ถึงกับ มอไซค์คันใหญ่ๆนะครับคันหนึ่ง <laughs> นะครับสำหรับคนที่ชอบเนาะ มันก็ต่างคนต่าง กันต่างคนต่างคิดไม่เหมือนกันนะครับความสุขของใครก็ของมันนะครับ เราไม่อาจที่จะไป อันนี้ใครได้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชมที่ติดตามชมก็ ให้ชม เป็นแนวทางนะครับในการที่จะ ขุดในการที่จะกำลังจะหาข้อมูลอะไรนะครับก็ ชอบแบบไหนก็ดูไว้นะครับหลายๆคลิปหลายๆที่ที่ผมได้ไปขุดมานะครับก็ ต้องขอขอบคุณครับ ท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ